สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอยู่กับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะพบกันเป็นประจำเลยตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันศุกร์เลยนะคะวันนี้มีตัวแทนจากทางสำนักงานผู้ตรวจการนะคะคุณทาวินอินจำนงผู้อำนวยการสำนักสอบสวนสองสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะก็เรียกว่าอย่างสองอาทิตย์ที่แล้วที่เราพูดคุยกันเรื่องของปัญหาที่ดินนะคะปัญหาที่ดินที่เกิดขึ้นระหว่างประชาชนกับภาครัฐต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเรื่องที่มีการเข้าไปร้องเรียนยังผู้ตรวจการเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางที่เนี่ยก็เป็นที่ของรัฐประชาชนเข้าไปบุกรุกเองแต่ขณะที่บางพื้นที่เนี่ยเป็นของประชาชนแต่ละรัฐอาจอยากจะได้พื้นที่ตรงนี้นำไปเป็นใช้ในสาธารณประโยชน์
ครับ ใช่ครับ
หลายๆอย่างเหมือนกันนะคะก็เลยเป็นประเด็นเรื่องของข้อพิพาทกันเรื่องของปัญหารัฐกับประชาชนโดยเฉพาะโต้แย้งเรื่องของสิทธิในเรื่องของที่ดินนะคะอยากให้คุณทาวินอธิบายนิดหนึ่งเรื่องของรัฐและประชาชนในเรื่องของสิทธิที่ดินเนี่ยแต่ละคนมีสิทธิยังไงรัฐในฐานะที่เป็นคนบริหารจัดการมีที่ดินตรงไหนบ้างที่ตกเป็นของรัฐและตรงไหนบ้างที่ประชาชนสามารถมีเอกสิทธิ์ในการครอบครองได้นอกจากที่ในโฉนดที่เป็นมรดกมาแล้วนะคะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ครับก็ เรียนนะครับว่าที่ของรัฐก็ดีนะครับที่ของประชาชนก็ดีเนี่ยนะฮะก็จะต้องมีที่มา
ค่ะ อืม
ในเรื่องของการที่มีกฎหมายรับรองคุ้มครอง
ค่ะ
นะครับ ที่ของรัฐเนี่ยก็จะมีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะครับแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีที่มาแล้วก็มีกฎหมายรองรับฮะอย่างเช่นใน
อืมอืม ค่ะ อืม
กรณีของ ที่รกร้างว่างเปล่า
ค่ะ
ที่รัฐได้สงวนนะฮะ
สงวนเอาไว้
เอาไว้เพื่อใช้เป็นส่วนรวม
อืม ค่ะ
นะฮะหรือว่าใช้เฉพาะในกรณีของเกี่ยวกับกิจการของรัฐเนี่ยนะครับไอ้ตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่าที่รกร้างว่างเปล่าตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเป็นที่ของรัฐประเภทหนึ่งนะครับ
อืมอืมอืม ค่ะ อื มก็คืออยู่ๆถ้ารกร้างว่างเปล่าอยู่ๆประชาชนจะมีสิทธิ์ในการครอบครองไม่ได้ใช่ไหมคะ
คือถ้าว่างเปล่าเฉยๆเนี่ยฮะโดยที่รัฐยังไม่ได้สงวนไว้
อ่า ค่ะ
หรือรัฐยังไม่ได้เข้าไปใช้เนี่ยนะครับ
อืมอืม
รัฐก็อาจจะมีไอ้ประชาชนเนี่ยนะฮะที่เป็นราษฎรทั่วไปก็อาจที่จะ
ค่ะ
มีสิทธิ์ในการที่จะไปได้สิทธิ์ในที่ดินตรงนั้นนะครับ
อืมอืม อืม
แต่นี้ปัญหาก็คือว่า เนื่องจากว่าสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของทรัพย์สินในที่ดินเป็นเรื่องของ ต้นทุนชีวิตนะในการที่เขาจะได้อยู่อาศัยครอบครองทำกินนะฮะรัฐเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในกิจการของรัฐ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะฮะโดยเฉพาะบ้างใช้เพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยส่วนรวมบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับถ้าสิทธิ์ของที่ในที่ดินของรัฐเนี่ยก็จะใช้ในลักษณะเป็นหน่วยงานนั้นเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มารับผิดชอบ
อืม ค่ะ
มาเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์หรือว่าเป็นผู้ดูแลรักษา
อืม ค่ะ
อย่างที่สาธารณประโยชน์เนี่ยนะครับก็มี พระราชบัญญัติ
ค่ะ
ลักษณะปกครองท้องที่นะครับซึ่งมีมาตั้งแต่
อืม
สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะฮะครับยาวนาน
ยาวนานนะคะอืม
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็มีกฎหมายรับรองไว้ว่า
ค่ะ
เมื่อที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะนะครับอำเภอนะครับ
อืมอืม
โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับ
ค่ะ
พื้นที่
อืมอืม
แล้วก็ดูแลรักษาที่สาธารณะตรงนั้นนะครับก็จะมีกฎหมายรับรองแล้วก็ให้ดูแลรักษานะฮะอันนี้คือที่สาธารณะที่ประชาชนใช้ร่วมกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืมนะคะ
ครับ
แล้วที่ดินของรัฐอย่างที่คุณทาวินบอกไปเนี่ยจริงๆแล้วมันแบ่งได้กี่ประเภทมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะมีสิทธิ์ครอบครองในที่ของรัฐนั้นๆบ้างหรือเปล่าคะ
ครับก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะฮะว่าที่รกร้างว่างเปล่า
อืม ค่ะ อืม
ที่ได้ใช้ประโยชน์
ค่ะ
ที่เป็นสาธารณะและสงวนไว้เพื่อใช้เป็นเป็นสาธารณประโยชน์ร่วมกันเนี่ยนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นที่ของรัฐประเภทหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ อืมอืม คล้ายๆเหมือนมันจะมีการตีตาเป็นกฎหมายไหมว่าที่เหล่านี้เป็นของรัฐอ่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เข้าไปครอบครองนะประมาณนี้หรือเปล่าคะ
ครับถ้ามีการสงวนมีการใช้เนี่ยนะครับมันก็จะมีขั้นตอนที่เดินต่อไปว่า
อืม ค่ะ อืม
ออกเอกสารหลักฐาน
ค่ะ
เพื่อที่จะกำหนดขอบเขตของที่ของรัฐนะครับที่ที่ที่ดินรกร้างว่างเปล่าที่พูดถึงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืมอืมอืม
อพอมีการดำเนินการในเรื่องของขอบเขต
ค่ะ
นะครับก็จะระบุได้ชัดเจนว่า มีการไปนำขึ้นทะเบียนเป็นที่สาธารณะอะไรเหล่านี้นะครับก็จะมีปรากฏอยู่ทาง
อืม ค่ะ
ทะเบียนและบัญชี
อืมอืม
ที่สาธารณะอะไรต่างๆรวมไปถึงสุดท้ายก็จะออกเป็น
ค่ะ
หนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงนะฮะอันนี้ก็คือกระบวนการและขั้นตอนที่ดำเนินการ
ค่ะ อืมอืม
ฮะแล้วแล้วในส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือที่ดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันนะฮะอย่างกรณีที่
ค่ะ
เกิดขึ้น
อืม
โดยสภาพของมันเอง
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นห้วยหนองคลองบึงบางอะไรต่างๆทะเลสาบอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ค่ะพวกนี้มันต้องใช้ร่วมกันในสังคมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ถึงแม้ไม่มีการประกาศหวงห้าม
อืมอืม ค่ะ
นะแต่ก็เป็นที่สาธารณะที่ประชาชนใช้ร่วมกัน
อืม ค่ะ
ไม่ต้องไปขึ้นทะเบียนไม่ต้องไปอะไร
อืมอืมเป็นที่รับรู้
รับรู้กันนะครับ
อืมคล้ายๆเหมือนถนนประมาณนี้ใช่ไหมคะคือเป็นที่สาธารณะที่ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ได้หรือว่าสวนสาธารณะเองอ่าลานกีฬาเองที่ให้
ครับ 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 ครับ
อ่าสังคมใช้เป็นที่สาธารณประโยชน์คล้ายๆพื้นที่ป่าด้วยหรือเปล่าคะคุณทาวิน
ฮะ ครับที่ อ๋ออันอันนั้นอีกประเภทหนึ่งครับประเภทของ
อืม อืม ค่ะ
ที่พลเมืองใช้ร่วมกันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นโดยสภาพของมันเองที่ผมเรียนก็คือห้วยหนองคลองบึงบางทะเลสาบอะไรเหล่านี้นะครับก็เป็นโดยสภาพโดยที่ไม่ต้องไปกำหนดว่าตรงนี้เป็น
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่สาธารณะนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่รู้กัน
อ่า เพราะไม่มีใครไปเข้าไปจับจองหรอกเพราะที่นี้มีคนใช้เป็นสาธารณประโยชน์อยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับแล้วสาธารณประโยชน์อีก
อืม
อีกแยกย่อยออกไปเนี่ยนะครับก็คือที่สาธารณประโยชน์ที่
ค่ะ
ประชาชนได้ใช้ร่วมกันคือสภาพเนี่ย ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นที่สาธารณประโยชน์
ค่ะ
แต่สมมุติว่าอย่าง ชาวบ้าน เข้าไปเลี้ยงสัตว์
อืม
ในที่ดินที่เป็นที่รกร้างว่างเปล่า
ค่ะ
นะครับพอเข้าไปแล้วเนี่ย ที่ตรงที่ใช้ไปเนี่ยนะฮะใช้เลี้ยงสัตว์ร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นที่สาธารณะโดยการใช้
อืม
โดยการใช้นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นที่สาธารณะที่ กฎหมายรับรองคุ้มครองไปโดยอัตโนมัติ
อืมคืออยู่ๆใครจะไปเข้าครอบครองเป็นของตัวเอง
ครับ ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมคะอย่างนี้
ต้องต้องพิสูจน์นะต้องพิสูจน์
อืมถึงแม้ว่าจะพาวัวเข้าไปกินหญ้าหรือว่าเข้าไปต้นไปปลูกต้นไม้เล็กๆน้อยๆอยู่ๆจะบอกว่าเข้าไปครอบครองเลยในที่ของรัฐ
มันคงคงคงจะต้องพิสูจน์กันนะฮะอันนั้นเองเนี่ยเมื่อเป็นที่ดินของรัฐประเภทประชาชนใช้ร่วมกันแล้วเนี่ยมันเป็นโดยผลทางกฎหมายนะฮะดังนั้นการที่ใครก็ก็ได้เนี่ยครับเข้าไปครอบครองเข้าไปทำกิน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยจะอ้างว่าตัวเองจะได้สิทธิ์เนี่ยนะครับถ้าหากตรงนั้นมันเป็นที่ของรัฐประเภทใช้ร่วมกันแล้วเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
สิ่งที่จะให้มันไม่เป็นเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ก็จะต้องมีการถอนสภาพแต่การถอนสภาพต้องเกิดโดยกฎหมาย
อืม ค่ะ อืมอืม
คือพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกาเท่านั้นนะฮะดังนั้นเนี่ยผู้ที่เข้าไปครอบครอง
อืมนะคะ
ไปทำกินในที่ดินที่เป็นที่ของรัฐประเภทนี้เนี่ย
ค่ะ
นานเท่าไหร่ก็ไม่ได้สิทธิ์นะครับ
อืมนะคะ
และอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า โดยสภาพก็ไม่ใช่
อืม
การเข้าไปใช้ร่วมกันก็ไม่ใช่แต่รัฐเห็นว่าตรงนี้เนี่ยหน้าที่จะสงวนห่วงห้ามไว้เพื่อให้ใช้ร่วมกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
รัฐก็ไปดูเสร็จก็นะฮะ
ค่ะ
มาออกเป็น พระราชกฤษฎีกาก็ดีเป็นประกาศก็ดี
อืม ค่ะ
นะครับเป็นคำสั่งก็ดีเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็กำหนด ขอบเขตไว้ชัดเจนว่ากว้างยาวเท่าไหร่ด้านไหนติดอะไร
คืออันนี้เป็นเป็นการได้มาของที่ดินรัฐสงวนไว้ให้ใช้สาธารณะด้วยกัน
สงวนห่วงห้าม ใช่ครับนะอันนี้ก็คือที่สาธารณะที่พลเมืองใช้ร่วมกันเนี่ยหนึ่งเกิดโดยสภาพที่มันเป็นไปโดยอัตโนมัติ
อืม ค่ะ อืม โดยอัตโนมัติ
สอง
อืม
ใช้ร่วมกันโดยเข้าไปใช้
ค่ะ
กับสาม
อืม
สงวนห่วงห้ามไว้เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ร่วมกัน
อื ม คือของรัฐเนี่ยเน้นเรื่องของประโยชน์ให้กับสังคมเป็นหลักใช่ไหมคะ
ฮะ อันนี้คือเรื่องสาธารณะทั่วไปที่ประชาชนจะได้ใช้ร่วมกันและอีกประเภทหนึ่งครับที่ของรัฐเนี่ย
อืมอืมอืม ค่ะ
เขาเรียกว่าที่สำหรับใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะนะฮะอย่างเช่น
อืมค่ะ
อาคาร สถานที่ของราชการนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
ที่ว่าการอำเภอศาลากลางจังหวัด
อืม ค่ะ
กระทรวงทบวงกรมทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อ่าที่เป็นหน่วยงานราชการต่างๆนะคะ
ใช่ครับอันนี้ถือว่าเป็นที่ดินของรัฐประเภทที่ใช้สำหรับแผ่นดินโดยเฉพาะ
อื
คือ
ม
หน่วยงานของรัฐเข้าไปใช้
ค่ะ ต้องเน้นเอาไว้บริการประชาชนด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งก็จะมีความแตกต่างว่าเพื่อประโยชน์อะไรแต่สุดท้ายก็คือเพื่อประโยชน์เฉพาะ
ค่ะ อืมอืม
ในกิจการของรัฐ
อื
นะฮะก็จะต่างกับ
ม ค่ะ
ประเภทที่พลเมืองใช้ร่วมกัน
อืม อืมอืม
นะฮะอันนี้ก็ใช้
อันนี้เป็นหน่วยงานเฉพาะของแต่ละกระทรวงทบวงกรมอืม
สำหรับ โดยเฉพาะครับ ซึ่งที่เหล่านี้เนี่ยก็ ขั้นตอนในเรื่องของการที่จะออกหลักฐาน
ค่ะ
หรือการที่จะขึ้นทะเบียนเนี่ยนะครับสุดท้ายก็คือ
อืมอืม
เป็นเรียกว่าเป็นที่ราชพัสดุ
อื
นะครับกระทรวงการคลัง
ม ค่ะ
เป็นเจ้าของ
อืมอืม
นะฮะ ให้กรมธนารักษ์
ค่ะ
ซึ่งขึ้นอยู่กระทรวงการคลังเป็นผู้ดูแลรักษานะครับอันนี้ก็คือ
อืมค่ะ